ฝันเห็นเจ้าชาย
เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในช่วงนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าสิ่งต่างๆ อาจจะไม่ค่อยได้ดังที่ท่านหวังนักนะครับ อาจจะค่อนข้างนิ่งๆ ไม่ค่อยมีความขยับขยายใดๆเกิดขึ้นนะครับ อาจมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ มีความคิดที่อยากจะเก็บเงินนะครับ สิ่งนี้ก็ เป็นสิ่งที่ดีของท่านนะครับ ช่วงนี้ท่านก็จะระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ มากเป็นพิเศษนะครับ รวมถึงนะครับ ช่วงนี้ท่านอาจจะไม่ค่อยกล้าเสี่ยงอะไรมากนักนะครับ ก็เป็นช่วงที่ท่านรอบคอบในการทำอะไรมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ ก็อาจจะดูยังไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นักนะครับ ต้องอดทนไปก่อนนะครับ ในคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของความรักก็ระวังท่าทีที่หึงหวงมากจนเกินไปนะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าจะทำให้คนรักอาจอึดอัดใจและมีปัญหากันได้นะครับ ในท่านที่เลือกไพ่นี้ที่ยังเป็นโสดอยู่นะครับ ก็อาจจะระวังตัวจนเกินไปนะครับ เลยไม่ค่อยเจอคนถูกใจ เพราะฉะนั้นลองเปิดใจให้กว้างนะครับ แล้วก็ เปิดโอกาสให้คนดีๆเข้ามาในชีวิตของท่าน
ไพ่ใบที่2นะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ระยะนี้อาจจะยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรมากนักนะครับ บางท่านก็รู้สึกว่าเป็นเวลาที่ราบเรียบสบายๆนะครับ ปัญหาที่เข้ามารบกวนจิตใจก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ในคนโสดก็อาจจะรู้สึกว่าพอใจกับชีวิตที่เป็นอยู่นะครับ แต่หากคนที่มีความรักแล้วนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็จะรู้สึกเป็นระยะเวลาที่พึงพอใจซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็มีความคาดหวังว่าให้ความสัมพันธ์ของท่านกับคนรักราบรื่นไปตลอดนะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับ ในระยะนี้ก็คือว่าท่านอาจจะทำตัวสบายๆชิลๆจนเกินไปจนดูเฉยนะครับ ไม่ค่อยแอคทีฟเท่าที่ควร อาจจะถูกกระตุ้นจากเจ้านายหรือคนรอบข้างได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อย่าทำตัวสบายๆจนเกินไปนัก ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านจะมีความรู้สึกผ่อนคลายนะครับจากความตึงเครียดที่เกิดขึ้นมานะครับค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะครับท่านจะเริ่มทำใจได้นะครับแล้วก็ไม่ค่อยใส่ใจกับเรื่องวุ่นวายต่างๆในชีวิตนะครับบางท่านก็จะอยากจะหลีกหนีปัญหายุ่งยากนะครับหาที่พักกายพักใจสักพักหนึ่งนะครับอาจจะมีความคิดที่อยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับหรือว่าพักผ่อนโดยรวมแล้วนะครับในช่วงนี้ท่านจะไม่พยายามดันทุลังอะไรมากไปนะครับเพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวเรื่องอะไรมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเองนะครับหากมีปัญหาในเรื่องความรักนะครับหรือเรื่องของสัมพันธภาพท่านจะเริ่มปล่อยวางแล้วก็ลดความคาดหวังนะครับว่าอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดตามสภาวะธรรม
ใบที่4นะครับในระยะนี้นะครับอาจจะมีคนนินทานะครับหรือว่าเอาท่านไปพูดในทางที่ไม่ดีนะครับหรือว่ามีคนคอยจ้องจับผิดท่านอยู่นะครับทำให้ท่านเองนะครับมีความอึดอัดใจนะครับในเรื่องของการงานก็มีปัญหาจุกจิกที่ต้องแก้ไขนะครับท่านเองนะครับต้องใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้มากนะครับก็รอบคอบไปเยอะๆหน่อยนะครับเรื่องการเงินก็ระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่ตามใจตัวเองมากจนเกินไปนะครับความรักในช่วงนี้ก็จะ รำคาญกันนะครับเพราะว่าคู่รักอาจจะค่อนข้างขี้ระแวงหรือไม่ค่อยไว้ใจท่านเท่าไหร่นักนะครับหรือกับการตัวเราเองอาจจะเป็นคนที่ ระแวงคนรักนะครับในคนโสดเนี่ยก็ระวังนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะเจอใครเข้ามานะครับแต่ว่าท่าทียังไม่ชัดเจนนักนะหรือว่าเข้ามาแล้วท่านเองนะครับอาจจะไม่ค่อยถูกใจเขานักนะครับเขาอาจจะเป็นดูเหมือนเด็กๆนะครับทำตัวเด็กๆทำให้ท่านเองก็เมื่อคบแล้วก็ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่
หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข 4 หมายเลข 9 หมายเลข 6 หมายเลข 11 ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข 4 หมายเลข 6 หมายเลข 9 หมายเลข 11